ถล่มยับเลยเหรอพี่ อินเตอร์ที่ว่าเหนียว เดี๋ยวนะ โดนไป 5-0 แสดงความยินดีกับปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยครับ ปลดล็อกการคว้าแชมป์ UCL ได้เป็นสมัยแรกของประวัติศาสตร์สโมสรเลย รวมถึงกุนซือของเขาครับ อย่างหลุยส์เอริเก้ที่อุทิศถ้วยนี้ให้กับลูกสาวเขาที่จากไป ก็ขอแสดงความเสียใจแล้วก็แสดงความยินดีไปในที่เดียวกันนะครับ 2025 เป็นปีแห่งการปลดล็อกจริง ๆ ครับ ทั้งนิวคาสเซิล คริสตัลพาเลส โบโลญญา โกเฮดอีเกิล แฮร์รี่เคน และสเปอร์ส รวมถึงซอนฮึนมินครับ ก็คว้าถ้วยกันทั้งหมด แต่เดี๋ยวนะ <laughs> แมนยูกูเป็นหนึ่งในสมการเขาด้วย แมนยูปลดล็อกไม่คว้าถ้วยในรอบ 3 ปี หลังจากได้มา 2 ปีติด นั่นแหละก็ขอแสดงความยินดีกับ UCL สมัยแรกของปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยนะครับ คือทำทีมมาดีมากเกมรุกจัดจ้านสุดๆ ผมก็เลยนึกได้อีกเรื่องหนึ่งครับ คือเรื่องของการเสริมทัพที่ดีที่สุดเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การได้นักเตะที่ดีที่สุดเข้ามา แต่เป็นการปล่อยนักเตะบางคนออกไปเพื่อสร้างทีมให้มันสมดุลและมีประสิทธิภาพแบบนี้นะฮะ ก็ไม่ได้พาดพิงถึงเอ็มบัปเป้ครับ แต่ผมเชื่อว่าเอ็มบัปเป้ก็ย้ายไปในที่ที่ถูกต้องถูกใจของตัวเอง รวมถึงปารีสก็ได้ขุมกำลังนักเตะที่มันเหมาะสมลงตัวมีสมดุลแบบนี้ ก็ยินดีกับทั้งปารีสแล้วก็ขอแสดงความเสียใจถึงแฟนของอินเตอร์มิลานด้วยครับ สุดยอดมากๆแล้วที่มาถึงรอบชิง แต่นัดชิงเนี่ยมันก็แสดงถึงความแตกต่างความ outclass จริงๆ